อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ ชำแหละ หัวฉีดมาดู หัวฉีด ต่อจากเมื่อกี้เครื่องมันดับไปก่อน แล้วก็ทำการรื้อออกจาก รางหัวฉีดเนาะ น็อตเบอร์10 3ตัว แถบหน้าแล้วก็เกาะด้านข้าง รื้อเสร็จ ถอดโอลิงออกมา โอลิง เสร็จแล้วก็ไส้กรองนี่ จะอยู่ข้างในนะ ผมถอดไปแล้วส่วนมากจะเสียนะถ้ารถไม่เคยถอด เนี่ยมองเห็นไหม เดี๋ยวผมถอดให้ดู ขั้นตอนถอดจะถอดยากหน่อยเนาะ มันต้องเครื่องมือแบบ ล็อกข้างในแล้วก็ดึงออกอะแต่ผมไม่มีเครื่องมือพิเศษเนี่ยมันจะหมุนได้เห็นไหม นะ แต่ผมถอดออกไปตัวหนึ่งแล้วมันเสียก็คือมันกรอบหมดแล้ว ผมคิดว่า ผมจะไม่ใช้ โทษนะ ผมจะไม่ใช้กรอง คือไม่ใส่อ่ะผมจะถอดออกเลย เพราะว่า ผมใช้วิธีล้างเอาขยันล้างหน่อย เดี๋ยวผมจะระเบิดออกเลยเนาะก็คือไม่เสียดายละก็เดี๋ยวทำการถอดกันดูเลย ถอดให้ดู แงะออกเลย ใช้ไขควงแบนนะ ส่วนมากมันจะเสียนะ ถ้ารถวิ่งเป็นแสนกิโลหรือเป็นหมื่น เอาง่ายคือถ้าถอดออกมาคือเสีย ใช่เป็นสภาพเดิมมันยากอยู่ เพราะมันแข็งมากนี่ขนาดถอดรถออกมาข้างนอกนะถ้าทำในรถอะยิ่งยาก เวลาเราจะเอาหัวฉีดออกจากรถนี่ก็ไหนจะเป็นพวกสายไฟพวกอะไรเงี้ย รื้อออกให้หมดเลย แข็ง ออกมา โค้งมาแล้ว ใครอยากไปทำเองก็ทำได้เนาะ หรือใครยังไม่ชำนาญก็หาช่างที่ทำได้เนี่ยผมเคาะออกมาแล้วเป็นไส้กรองเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูสภาพหน่อย สภาพมันก็จะแบบ คือมันผุแล้วอะมันกรอบแล้วเห็นไหมแยกออกเป็นชิ้นแล้วเนี่ย คือมันไปไหนแล้ว ดูแล้ว คงเก็บไว้คงไม่มีประโยชน์นะ เห็นไหมเป็นสีทองแดงเป็น เนี่ยถ้าสมมุติเรา เติมน้ำมันเข้าไปนะ น้ำมันอ่ะแรงดันสูงนะ เนี่ยพวกเนี้ยแค่โดนนิดเดียวก็กรอบเลยเห็นไหมถ้าสมมุติน้ำมันฉีดเข้าไปอ่ะพ่นเข้าไปอ่ะยังไงมันก็ต้องหลุดอยู่แล้ว หลุดเสร็จแล้วก็จะไปอุดเนี่ยอุดหัวฉีด ตรงนี้ทำให้ตันเสีย ก็ผลสุดท้ายก็เสียตามมาก็คืออย่างที่ผมบอกตามคลิปอะ เครื่องร้อน กลัวเครื่องดับก็เหยียบตีนหนักติดไฟแดงก็เหยียบหนักฝืนอะเขาเรียกฝืน ก็คือระบบน้ำมันเขาเรียกว่าระบบน้ำมันอะน้ำมันเชื้อเพลิงอะ เป็นระบบเผาไหม้ ไปปะทะไปช่วยพวก วาล์วหัวเทียนเนี้ย เพื่อจะไปกระตุ้นให้ ลูกสูบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่มีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงไม่มีน้ำมันไประบบเชื้อเพลิงไปเผาผลาญ มันก็จะทำให้ เครื่องทำงานไม่สมบูรณ์ก็ เกิดความร้อนขึ้นได้ เดี๋ยวผมถอดให้หมดให้ดูทั้งหมด4ตัวเลยนะคือกรณีนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะไอ้ กองเนี่ยเดี๋ยวผม ถ้าใครอยากใส่กองก็ต้องซื้อกองมาสำรองไว้ถอดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเลย เวลาเปลี่ยนมันเปลี่ยนง่ายไอ้กองอ่ะ ก็คือ ถอดเข้าไป ไอ้ เสียบเข้าไปแล้วก็ยัดให้มันลงล็อกแน่นๆแต่เวลาถอดเนี่ยถอดยาก ส่วนมากถอดออกมาจะเสีย เดี๋ยวถึงเวลาคลิปที่จะทำการเทสล้าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีว่าผมจะล้างหัวฉีดยังไง แล้วก็เทสยังไง แล้วผมจะลอง แล้วรถผมจะแบบลองแบบไม่ใส่กรองให้ดูว่า มันจะ ได้ผลไหม คือที่ผมไม่อยากจะใส่กรองเพราะว่า ผมคิดว่าผมอะ ยังไงผมก็ต้องแกะไอ้ หัวฉีดมาล้างบ่อยๆอยู่แล้ว อาจสักเป็นสัก 30,000 กิโลหรือ 20,000 หรืออะไรแล้วแต่นะผมไม่รอให้ถึงแสนนะ สักประมาณ 30,000 กิโลหรืออะไรเงี้ยผมจะถอดมาล้างที ล้างหัวฉีดที หลุดละ เดี๋ยวเคาะให้ดู โอ้ติดอยู่ข้างในเลยนะครับ ออกมาเป็น เละ ส่วนมากถอดออกมาจะเสียหมดเลย ไม่เป็นไร เหลืออีกตัวนึงถอดให้หมดเลย อันนี้หัวฉีดนี่ผมไม่รู้นะว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวจัดการถอดกองไส้กองออกแล้วก็เดี๋ยวไปล้างแล้วก็เทสกันดู เดี๋ยวเวลาเทสเดี๋ยวผม ทำคลิปให้ดูอีกที รถใช้นานๆแกะยาก เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรู้ กองชุดหนึ่งก็ไม่น่าจะแพงนะกองสแตนเลสน่าจะร้อยกว่าบาทหรือ200ถ้าเบิกศูนย์ก็เท่าไหร่ไม่รู้ มันเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ มันยุ่ยหมดเลยอ่ะ แค่เอามือลูบก็ยังหลุดแล้วถ้าน้ำมันฉีดเข้าไปมันจะขนาดไหนนะ คิดดูเอง ยิ่งเป็นพวกไอ้พลาสติกนะไปอุดตรงรูอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยรถไม่รู้จะไปอุดตอนไหนอุดตอนเรากลับไปต่างจังหวัดนี่ซวยเลยนะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าหัวฉีดอะ รถแต่ละคันอะราคาไม่เอายิ่ง Honda นะ ถ้าหัวฉีดอะ หัวละ 2-3 พันก็มีนะครับ4หัวเท่าไหร่อะ4 3 2เอาเป็นหมื่น แล้วเวลารถเสียถ้าเข้าศูนย์อะ ต้องเตรียมเงินหมื่นนะครับเพราะว่าศูนย์อะถ้ารถเสีย เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นหัวนะ <laughs> เหมือน อู่ช่างทั่วไปว่าเสียหัวเดียวเนี่ยส่วนมากเขาบอกว่าหัวฉีดเสียนะครับเปลี่ยนชุดละหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย เปลี่ยนหัวฉีดชุด เขาไม่ได้มาเปลี่ยนทีละหัวเหมือนเราของเรานี่คือถ้า เราซ่อมหัวฉีดล้างหัวฉีดเทสหัวฉีด ถ้ามันเสียจริงๆถึงค่อยเปลี่ยน ก็คือส่วนมากเราซ่อมได้เทสได้ล้างได้ ถ้าไปศูนย์ แค่เทสแบบมันไม่ออกที่หน่อยมันเนี่ยเขาไล่เปลี่ยนชุดหนึ่งเลย หัวฉีดแต่ละหัวราคาไม่ถูกครับราคา หลักพัน ชุดหนึ่งชุดก็ประมาณเป็นหมื่นอ่ะ แล้วรุ่นใหม่เราก็ไม่รู้ว่าหัวฉีดราคาเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่า VTEC กับไอ เครื่อง IDSI เนี่ยหัวฉีดตัวเดียวกันหรือเปล่า ของเราซ่อมล้างหัวฉีดหลักร้อย เดี๋ยวผมทำให้ดูคลิปต่อไปเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนี่คือผมแกะส่วนประกอบออกแล้ว โอเลงก็จะมีอยู่ข้างหน้าอีกตัว เช็คดูเวลาเราประกอบกับมันแน่นหรือเปล่ามันแข็งหรือเปล่า โอเคครับ